บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
สมาชิก Toyota Hilux Vigo D4D นะคะ กับรถที่มีปัญหาควันดำนะคะ ทีมช่างก็ได้ทำการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ค่ะ รวมไปถึงการเช็คระดับของน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานแล้วหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะเติม VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ เพื่อช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะคะ จากนั้นฟรีเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เราจะมาวัดควันดำกันนะคะ ว่าค่าควันดำจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดควันดำ Hilux Vigo กันนะคะ ค่าควันดำ 92.2 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับสมาชิก Toyota Hilux Vigo D4D คันนี้นะคะ กับรถที่มีปัญหาควันดำนะคะ ทีมช่างจะต้องทำการแก้ไขอะไรบ้างนะคะ ควันดำจะหายหรือไม่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เมื่อทีมช่างนะคะ วินิจฉัยอาการเบื้องต้นนะคะ โดยการนำสแกนเนอร์จับค่าของหัวฉีดนะคะ พบว่าหัวฉีดของรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ กับรถที่มีปัญหาควันดำนั้น อีกหนึ่งสาเหตุก็คือหัวฉีดไม่สะอาด มีคราบเขม่าตะกอนตะกรันยางเหนียวอุดตันนะคะ รวมไปถึงกรองโซล่าค่ะ กรองอากาศที่มีสิ่งสกปรกสะสม จึงทำให้รถยนต์นะคะ ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ และทำให้เกิดมลพิษอย่างเช่นควันดำค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จึงทำการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะคะ ล้างหัวฉีดแบบต่อตรงดียังไงนะคะ รถที่มีปัญหาควันดำกับอาการเบื้องต้นนะคะ หรือกรณีที่ลูกค้าต้องการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ แนะนำวิธีนะคะ ที่สามารถช่วยลูกค้าได้ค่ะ โดยการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะคะ ผ่านกระบวนการทดสอบแล้วได้ผลจริง หัวฉีดสะอาดควันดำหาย เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพ แล้วก็อันนี้เราก็จะทำการล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะคะ โดยผลิตภัณฑ์นะคะ สารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เพื่อให้ลูกค้านะคะได้ทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ นำกรองอากาศออกมาเป่าทำความสะอาดนะคะ เพื่อกำจัดฝุ่นและสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่มากมายนะคะ จะได้ไม่ทำให้กรองอากาศมีการอุดตันนะคะ เปลี่ยนกรองโซล่าค่ะ สังเกตได้จากอันเดิมนะคะ ที่มีสีดำมากๆเลย เกิดจากการใช้งานของรถยนต์นานๆนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ ควรเปลี่ยนกรองใหม่นะคะ รถยนต์จะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะทำการล้างท่อไอเสียนะคะ พร้อมกับเติมสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการวัดควันดำครั้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบภาคสนามกันค่ะ ค่าควันดำเหลือ 48.7 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานกฎหมายกำหนดแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวช่วงสายๆนะครับที่ บนรถนะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวสอบถามสมาชิกเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อกฤษครับ
ชื่อกิตนะครับ อันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับ
รถควันดำแล้วก็วิ่งอืดครับ
ปัญหาควันดำแล้วก็วิ่งอืด
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้มีปัญหามานานยังครับ
โอ้มีปัญหามาสักประมาณ
เดี๋ยวตรงไปกัน
3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีแล้ว
ใช่ครับ
เห็นปัญหาอย่างนี้ควันดำตลอด
ใช่ควันดำตลอดครับ
วิ่งอืดตลอดเคยโดนจับควันดำไหม
เคยโดนจับควันดำครั้งหนึ่งครับ
เสียไปเท่าไหร่ฮะ
1,000 บาทเต็มเต็ม
<laughs> ฝังใจ
<laughs> หวังใจครับ
ฝังใจนะครับ แปลว่าติดตามใหญ่ยนต์
ใช่ครับติดตามใหญ่ยนต์
มาจากช่องทางไหนครับ
ดูคลิป พี่ใหญ่มา เมื่อ2 วันที่แล้วแล้วก็เดินทางมาจากหนองแขมครับกรุงเทพ
เมื่อ2 วันที่แล้ว หนองแขมกรุงเทพ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เดินทางมาตรงเลย
ตรงเลยครับเดินทางมาตรงเลย
ตรงเดียว วันนี้วันหยุดด้วย
ใช่ครับ
สะดวกนะครับ ก็เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ช่างได้บอกอะไรไหมฮะว่าต้องทำอะไรบ้าง
โอ้ช่างก็บอกว่า เครื่องเนี่ยมัน หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้ว
ครับอันที่จริงเราต้องเช็ค
เช็ค
อะไรนะหัวฉีดครับหัวฉีดท่อไอดี
หัวฉีด
อันนี้เรายังไม่พร้อมเรื่อง ทุนทรัพย์ช่างก็เลยเติม น้ำยาเติมสารตรงเลยเนาะ เติมสารให้
ครับ
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ ล้างกอง
เปลี่ยนกรองโซล่า
เบรกกองโซล่า
ครับ
แล้วก็เช็ค ID ให้
เช็ค ID ให้
ครับ
แล้วก็มีการเติมสารไปด้วย
แล้วก็มีการเติมสารให้ด้วย
มีการเติมสารว่าวาล์วแล้วก็น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลเข้าไป
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
return กลับไหม
เดี๋ยว return กลับนะ อันนี้ก็มาลองสักพักแล้วเป็นไงครับผล
ครับ โอเคครับรถวิ่ง
วิ่งดีขึ้นไหม
ไหลขึ้นครับไหลขึ้น
ไหลขึ้น
ไหลขึ้น
คันเร่งรู้สึกว่าเบาลงแบบเหยียบปื๊ด
เบาลง ครับ
ครับ
นี่ยังทำไม่เต็ม step ที่ช่างบอกนะครับ
ครับแต่ถ้าอยากแบบว่าอีก step หนึ่งก็คือการถอดหัวฉีดออกมาเช็ค
<laughs> ใช่ครับใช่
อันนั้นจะ confirm สุด work สุด
ใช่ work สุด
อันนั้นคือจะรู้เลยว่า ปลายหัวฉีดเราเป็นยังไงนะครับมีสภาพยังไงนะครับสาเหตุควันดำนะครับเกิดจาก
ใช่ครับ
หัวฉีดนะครับแน่นอนนะครับต้องมาดูนะครับแล้วก็มีการต้องมีถ้า step ต่อไปก็อาจจะมีการล้างท่อด้วยท่อ ID นะครับว่าเขม่าอะไรอุดตันไหมนะครับ
ใช่ครับ
เบื้องต้นก็ทำไปนะครับล้างหัวฉีดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะครับเติมสารเสริมประสิทธิภาพของสยยนต์จูนิ่งเข้าไป อยากบอกอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รถยนต์แล้วก็มีปัญหาเดียวกัน
ครับอยากบอกสมาชิกว่า ถ้าเกิดมีปัญหาแบบผมนะครับแก้ที่ไหนไม่ได้ให้มาที่ใหญ่ยนต์ครับ
ครับ ครับ ให้คะแนนกับรถคันนี้เท่าไหร่เต็ม10
เต็ม10ตอนนี้ให้9ครับ
ให้9ก่อน
ครับผม
ต้องลองใช้ไปยาวๆนะครับ
ใช่
เพราะว่า รถนะครับที่เข้ามาทำนะครับก็ต้องการที่จะใช้ระยะยาวๆนะครับดูผลว่ายังมีอยู่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีก step หนึ่งก็คือต้องมีการถอดหัวฉีดมาเช็คแล้ว
อ่า ต่อเถาฉีดนั่นแหละครับถึงจะเต็ม step
นะครับ เต็ม step เลย
ครับ
work สุดแล้วนะครับ
work สุด
อันนี้ก็คือเป็นการลองก่อน
ครับ
นะครับว่า ในงบประมาณนี้นะครับเราสามารถทำได้เท่าไหร่นะครับก็คือลองก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวดูผลนะครับเมื่อเช้าวัดได้92
ครับอ่า ใช่ครับ92
สูงมาก
สูงสูงครับ
<laughs> สูงมากนะครับเดี๋ยวไปวัดอีกควันดำอีกรอบนะครับ
ถ้าเข้าด่านแล้วคงเรียบร้อย
คงเรียบร้อยไปแล้วครับ
ครับ
เจอกี่ด่านกี่ด่านก็โดนทุกด่าน
ก็เรียบร้อย
นะครับเดี๋ยววัดอีกรอบนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผู้ชมติดตามนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสมาชิกท่านใดที่มีปัญหาอย่างนี้ครับที่มีปัญหาเดียวกันนะครับควันดำนะครับเครื่องอืดเร่งไม่ออกไฟโชว์นะครับมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งโทรปรึกษานะครับสอบถามตรงนี้ยังไม่ถึง
เอาอย่างไม่อ๋อ
นะครับโทรปรึกษาสอบถามนะครับแล้วก็ฝากสารเสริมประสิทธิภาพของสอยยนต์จูนนิ่งไปด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสอยยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป